ฮาร์เลควินเธอสวยมากๆเลยนะเนี่ยวันเนี้ยชมฉันเหรอโจ๊กเกอร์ใช่แล้ว ว่าแต่ทำไมเธอเรืองแสงได้อะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันโจ๊กเกอร์ความสวยมันออร่าพุ่งพล่านออกมาไงโจ๊กเกอร์ไอ้เธอไม่ค่อยจะหลงตัวเองเลยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ everybody นะคะ วันนี้นิวก็มาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า อะไรเหมียวชาร์กผมก็จำไม่ได้เหมือนกันฮะพี่นิวว่า map มันชื่อว่าอะไรอะฮะ แต่ที่รู้คือ map นี้เนี่ย เราสามารถแปลงร่างนะคะ เป็น baby ได้ด้วยนะฮะ ดูสิฮะ พี่นิวกลายเป็น baby ด้วยอะ <laughs> โอ้เหมียวชาร์กสาบานว่านี่คือหัวเราะ วันนี้นะคะ นิวกับเหมียวชาร์กก็ กลายร่างนะคะ เป็น baby นั่นเองนะคะ พร้อมกับน้องชมพู่ด้วยนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เรากลายเป็นเด็กน้อยนะคะ อยู่ในผ้าอ้อมนะคะ แล้วก็กลายเป็น baby นั่นเองนะคะพี่นิวฮะทำไมผมไม่กลายเป็นเด็กเหมือนพี่นิวบ้างล่ะฮะ ดูสิฮะ ผมตัวเท่าเดิมเลยนะคะ พี่นิวเนี่ยตัวเล็กกว่าผมอีกนะคะเนี่ย เอ้า ก็ตอนนี้พี่นิวกลายเป็นเด็กคนเดียวนี่นา สัตว์เลี้ยงอย่างเหมียวช้างเนี่ยกลายเป็นเด็กไม่ได้นะ โตแล้วโตเลยรู้ไหม เห็นไหมเนี่ยแมวของน้องชมพู่เนี่ยก็ยังตัวโตกว่าน้องชมพู่เลยนะเนี่ยใช่แล้วค่ะพี่นิว แมวของหนูเนี่ยตัวโตกว่าหนูอีกนะคะ นี่เรามีแมวเหมือนกันด้วยนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะ นิวนะคะก็จะมาแปลงร่างเป็น baby กันนะคะ ซึ่งในเมืองแห่งนี้นะคะ โอ้โห ดูสิ เป็นเมืองที่ใหญ่มากๆเลยนะคะโอ้โหชายหาดนะคะที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เจ๋งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาท่องเมืองแห่งนี้กันนะคะ แล้วก็มาดูว่าเมืองแห่งนี้นะคะ มีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ว้าวเจ๋งมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะขอแปลงร่างก่อนละกันนะคะฮะแปลงร่างเป็นอะไรเหรอฮะพี่นิว พี่นิวเนี่ยก็จะแปลงร่างเป็นโจ๊กเกอร์กับฮาร์รี่นั่นเองนะฮะแปลงร่างเป็นโจ๊กเกอร์กับฮาร์รี่ใช่แล้วเหมียวช้างเราไปแปลงร่างกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะนิวกับเหมียวช้างเนี่ยก็มาอยู่ที่ร้านเสื้อผ้าแล้วนะคะ โอ้โห มีร้านเสื้อผ้ามากมายเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวนิวจะมาแปลงร่างเป็นโจ๊กเกอร์กันดีกว่านะคะ เป็นจอมวายร้ายนั่นเองไปเลยดีกว่านะคะอะดึบอะดึบอะดึบอุ้ย โอเคค่ะเดี๋ยวนิวมาขอรีมูฟตรงนี้กันก่อนดีกว่านะคะจ้วบ อุ้ยดูสิคะโอ้โห พี่นิวกลายเป็นเด็ก baby มากๆเลยนะคะ โอ้โห ตายแล้ว ตอนนี้เหมียวช้างของเราก็หายไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะไปทำการแปลงร่างเป็นโจ๊กเกอร์นั่นเองโอ้โห นี่ไง มีทั้งซุปเปอร์แมนนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นโจ๊กเกอร์นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฮาร์รี่ควินนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสไปเดอร์แมนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยมาขอแปลงร่างเป็นโจ๊กเกอร์ก่อนละกันนะคะ เตรียมตัวให้ดีนะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะกลายเป็นเบบี้โจ๊กเกอร์นะคะ ช่วยไปเลยโอ้โห ตายแล้วแปลงร่างแปลงร่างโอ้โห ฉันคือเบบี้โจ๊กเกอร์ ตอนนี้ฉันก็กลายเป็นเบบี้โจ๊กเกอร์ ฉันคือวายร้ายเจ้าแบทแมนอยู่ไหนฉันจะจัดการแกเจ้าแบทแมน โอ้โหตอนนี้นะคะโจ๊กเกอร์นะคะก็ได้มาสิงอยู่ในร่างพี่นิวเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาวายร้ายมากๆเลยนะคะตอนนี้นะคะหน้าพี่นิวเนี่ยกลายเป็นโจ๊กเกอร์ไปแล้วนะคะโอ้โหดูหัวสิคะเห็นหัวแล้วอยากกินผักเลยทีเดียวนะคะแฟนของโจ๊กเกอร์ก็คือฮาร์ลีย์ควินนั่นเองนะคะนี่อุ้ยฮาร์ลีย์ควินสวัสดีโจ๊กเกอร์เอ้ยขอจุ๊บๆหน่อยโจ๊กเกอร์ฮาร์ลีย์ควินโอ้ฮาร์ลีย์ควินฉันคิดถึงเธอฮาร์ลีย์ควินโอ้ยนี่แฟนฉันเองฮาร์ลีย์ควินโจ๊กเกอร์ฉันคิดถึงเธอโจ๊กเกอร์มาจุ๊บๆหน่อยจุ๊บๆหน่อยโจ๊กเกอร์ฮาร์ลีย์ควินโจ๊กเกอร์เอ้ยฉันคิดถึงเธอมากๆเลยนะฉันรักเธอมากๆเลยนะโจ๊กเกอร์ฉันก็รักเธอฮาร์ลีย์ควินโอ้โหทำไมฮาร์ลีย์ควินมันเรืองแสงได้ละเนี่ยเราไปเที่ยวกันดีกว่าฮาร์ลีย์ควินเดี๋ยวฉันจะพาเธอขี่รถออกไปไปโจ๊กเกอร์ไปขี่รถกันไปเลยฮาร์ลีย์ควินตามฉันมา อะถืออะถือ ฮาร์ลีย์ควินตามฉันมาสิฮาร์ลีย์ควินฮาร์ลีย์ควินมา เอาไว้ไปไหนแล้วฮาร์ลีย์ควินมานี่ come on come on มาแล้วมาแล้วโจ๊กเกอร์มาแล้วตามฉันมาฮาร์ลีย์ควินโอเคค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวนิวเนี่ยจะไปหารถก่อนละกันนะคะรู้สึกว่า มันจะต้องมีรถให้เราขี่นะคะ ฮาร์ลีย์ควินมาแล้วมากับเราฮาร์ลีย์ควินรู้สึกว่านั่นไงคะลานจอดรถของเราวู้มีรถเราขี่ด้วยนะคะเนี่ยอะตืบตืบไหนรถโอเคอุ้ยเราได้คันสีขาวมานะคะฮาร์ลีย์ควินขึ้นมาฮาร์ลีย์ควินฮาร์ลีย์ควินมาแล้วเธอขึ้นมาได้หรือเปล่าฮาร์ลีย์ควินฉันก็จะพยายามขึ้นอยู่โจ๊กเกอร์แต่ไม่รู้ว่าฉันจะขึ้นได้หรือเปล่ารู้สึกว่ารถมันขึ้นได้แค่คนเดียวนะโจ๊กเกอร์เจ๋งเหรอฮาร์ลีย์ควินโอเคโอเคคนเดียวก็คนเดียวฉันไปก่อนแล้วนะฮาร์ลีย์ควินโอ๊ยสงสัยมันจะไปได้แค่คนเดียวนะฮาร์ลีย์ควินเธอขับมาอีกคันหนึ่งได้ไหมอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปเอาอีกคันหนึ่งดีมากฮาร์ลีย์ควินไปเลยโจ๊กเกอร์ฉันจะขี่ตามไปมาเลยฮาร์ลีย์ควินมาเลยโอ้โหดูสิคะว้าวนี่ค่ะเราสามารถขี่รถชมเมืองได้ด้วยนะคะเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าที่นี่จะมีสถานีตำรวจด้วยนะคะสถานีตำรวจงั้นเหรอฉันไม่สนใจหรอกตำรวจไม่สามารถทำอะไรฉันได้ขนาดแบ็คแมนยังทำอะไรฉันไม่ได้เลยฮ่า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 ฮาร์ลีย์ควินหายไปไหนแล้วล่ะ ฮาร์ลีย์ควินของฉันหายไป โอ้ฮาร์ลีย์ควินอยู่นู่นอ้าวตอนนี้ฮาร์ลีย์ควินของฉันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ยฮาร์ลีย์ควินหายไปแล้วแฟนของฉันหายไปแล้วเนี่ยโอ้ มีรถไม้ขี่ด้วยโอ้โหแต่รู้สึกว่าต้องเสียตังค์นะเนี่ยฉันเป็นโจ๊กเกอร์เบบี้ที่เพิ่งออกจากคุกมาฉันไม่มีตังค์ซื้อนะเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ามีรถเป็ดด้วยเจ๋งชะมัดเลยว้าวโอ้ มีโทมัสด้วยนะเนี่ยโอ้โห แต่ว่ามันต้องใช้ตังค์ซื้อนะสิใครก็ได้เนี่ยให้โอ้ยแฟนฉันมาแล้วฮาร์ลีควินมีตังค์ให้ฉันยืมหรือเปล่าอะไม่มีอะฉันก็เพิ่งออกจากคุกมาเหมือนกันนะโอ้ยไม่ดีเลยฮาร์ลีควินไม่มีสักบาทเลยเหรอฉันอยากขี่รถไฟโทมัสน่ะไม่มีอะโจ๊กเกอร์ฉันเสียใจด้วยนะโจ๊กเกอร์ฉันก็อยากขี่เหมือนกันนะแต่ฉันก็ไม่มีตังค์สักบาทเลย <laughs> อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่รักโอ้ว่าไงจ๊ะน้องสาวหัวชมพูโอ้น่ารักจริงๆนะเราเนี่ยนี่โจ๊กเกอร์ที่จะนอกใจฉันเหรอฮะต่อหน้าต่อตาเลยนะโจ๊กเกอร์นี่แน่นี่แน่เฮ้ยจริงๆแล้วนะโจ๊กเกอร์ จะแค่ชมเฉยๆนะ ไปเถอะที่รักเราไปหาที่อื่นเล่นกันดีกว่าที่รักนะเอาที่รักที่รักจะไปไหนที่รักเดี๋ยวฉันจะไปเอารถแป๊บนึงนะโจ๊กเกอร์โอเคที่รักรออยู่นี่แล้วกันนะโอ้โหรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นโรงเรียนด้วยนะคะว้าวเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงเรียนกันดีกว่านะคะอ๋อนี่เราเข้ามาในโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเด็กโจ๊กเกอร์อย่างฉันไม่ชอบเรียนด้วยนะเนี่ยโอ้ตายละไม่เห็นจะมีนักเรียนสักคนเลยอ่ะโอ้สงสัยโรงเรียนนี้เนี่ยจะไม่มีคนมาเรียนนะเนี่ย จะอยู่ได้หรือเปล่าในโรงเรียนนี้อ๋อรู้สึกว่าจะมีตู้ล็อกเกอร์ด้วยนะเนี่ยเจ๋งมากๆเลยอ่ะแต่อาชญากรอย่างเราเนี่ยคงไม่สนใจการเรียนอยู่แล้ว ไปดีกว่าโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้น่าเบื่อชะมัดเลยที่รักหาเราเจอไหมเนี่ยที่รักโจ๊กเกอร์อยู่นี่ที่รักโจ๊กเกอร์อยู่ไหนอ้าวสวนกันแล้วที่รักอยู่นี่ไปกันดีกว่าแล้วที่รักโรงเรียนไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอ่ะไปกันดีกว่าโอเคโจ๊กเกอร์ไปไปไปที่รักเดี๋ยวเราไปเล่นชายหาดกันดีกว่านะโอ้โหรู้สึกว่าจะมีน้ำให้เราเล่นด้วยนะเนี่ยที่รักอุ้ยอะไรนั่นน่ะเป็ดแล้วล่ะอยู่ข้างหน้าเรามันเป็นเป็ดที่รักอ๋อเป็ดขาตะเกียบมากๆเลยที่รักโอ้ ลองเล่นน้ำดีกว่าแล้วที่รักว้าวที่รักรู้สึกว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีบาร์ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราไปตรงบาร์กันดีกว่านะอะจืยอะจืยโอ้กระโดดบนน้ำได้ด้วยนี่มีบาร์ด้วยนะที่รักเรามาหาอะไรกินกันดีกว่าที่รักโอ้โหรู้สึกว่าจะมีน้ำเยอะมากๆเลยมีบลูฮาวายมี green tea มีวานิลามีโซล่าเชอรี่มี banana donut ที่รักไม่ต้องบรรยายขนาดนั้นก็ได้พอดีว่าฮารี่ก็อ่านเป็นนะที่รักโอเคที่รักเดี๋ยวโจ๊กเกอร์ขอสั่งเป็นวานิลามิลเชคแล้วกันนะโอ้โหที่รักมาร้านบาร์ทั้งทีสั่งวานิลามิลเชคนี่นะไม่ได้หรอกโจ๊กเกอร์ไม่กินเบียร์รู้สึกว่าเขาจะไม่ขายเบียร์ให้กับเบบี้นะเนี่ยโอ้โหตายแล้วอดกินเลยเอาที่รักไปไหนล่ะที่รักที่รักมาเล่นเรือนี่กันโอเคโอเคโอ้ยมันเป็นโซฟาแล้วโอ้ยแล้วล่ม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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ที่รักโอเคนั่งดีๆที่รักเดี๋ยวเราจม พยายามนั่งดีๆอยู่ที่รักโอ้โห นี่มันคืออะไรนะที่รักมันคือเรือโซฟาไงที่รักโอ้โหอะไรเนี่ยแล้วมันจะไปยังไงที่รักก็ไม่รู้เหมือนกันที่รักอ้าวจะบอกนะว่าเราต้องมานั่งอยู่อย่างนี้เนี่ยนี่ไงที่รักไม่ต้องให้คนโตเนี่ยพาเราไปว้ายโอ้จะพาเราไปหรือจะพาเราล่มเนี่ยโอ้ ที่รักที่รักจมน้ำที่รักอ๋อที่รักหัวทิ่มแล้ว โอ้ตายแล้ว โอ้ยออกมาก่อนที่รักโอ้ยโอ้ตายแล้วโอ้โหมาแล้วพาเราจมเลยทีเดียว ไปที่บาร์อื่นดีกว่าเลยเนี่ยอุ้ยมีเรือให้ขี่ด้วยที่รักเดี๋ยวเราไปขี่เรือกันดีกว่าเลยเนี่ยอะจุยมาที่รักฮาร์ลีควินไปขี่เรือกันมาเลยมาเลยนี่มีเรือให้เราขี่ด้วยอะจุยอะจุยโอเคเรียบร้อยมาแล้วมาแล้วที่รักมาแล้วโอ้โหมากันเต็มเลยจะไปยังไงล่ะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเรือไม่ยอมไปอู้โอ้โหโอ้โหรู้สึกว่าเราจะต้องจมอีกรอบนึงแล้วนะเนี่ยที่รักโอ้ยโอ้ตายตายตายจมจมโอ้โหจมยอมจมดีกว่าไม่ขี่แล้วเรือเนี่ยไอ้ โอ้โหเดินใต้น้ำแม่มเลยไม่ได้เล่นกันเลยจบกันทั้งเรือทั้งบาร์ก็ไม่ได้กินแฮ่โอเคเดี๋ยวโจ๊กเกอร์เนี่ยไปหาเล่นที่อื่นดีกว่านะเนี่ยอ๋อเจ๋งมากๆเลยเราสามารถเข้าไปในเต็นท์ได้หรือเปล่าเนี่ยจึ๊บโอ้ ว้าวเข้ามานอนในเต็นท์ได้ด้วยนะเนี่ยโอ้ฮาร์เลควินเรามานอนกันเถอะที่รักที่รักเรามานอนกันเถอะโอ้โหแต่มันมีคนออกมาเต็มเลยอ่ะเราจะมานอนกัน2 ต่อ 2ได้ยังไงล่ะเนี่ยฮะที่รัก นั่นสิที่รักเราว่านะไม่เป็นส่วนตัวของเราแล้วล่ะที่รักออกไปกันดีกว่าที่รักโอ้โหปวดหัวเหลือเกินอ๋อดูสิมีกองไฟตรงนี้ด้วยนะที่รักโอ้ ที่รักไม่ร้อนหรอที่รักโอ้ยก็อยากจะร้อนอยู่แหละแต่มันก็ไม่ร้อนนะดูสิฉันสามารถยืนบนกองไฟได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยว้าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหที่รักที่รักหนังหนามากเลยที่รัก เธอชมฉันใช่ไหมฮาร์เลควินโอ้โหดูสินี่สามารถนั่งชมกองไฟได้ด้วยนะเนี่ยอ๋อฮาร์เลควินเธอสวยมากๆเลยนะเนี่ยวันนี้ชมฉันเหรอโจ๊กเกอร์ใช่แล้วว่าแต่ทำไมเธอเรืองแสงได้อ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันโจ๊กเกอร์ความสวยมันออร่าพุ่งพล่านออกมาไงโจ๊กเกอร์ไอ้เธอไม่ค่อยจะหลงตัวเองเลยนะโอ้โหอันนั้นคืออะไรล่ะเนี่ย ว้าวน่าขึ้นไปชะมัดเลยฮาร์รี่อยู่ไหนฮาร์รี่ ฮาร์รี่แฟนฉันอ้าวเฮ้ยฮาร์รี่หายไปแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันขึ้นไปเองก็ได้โอ้รู้สึกว่าทุกคนหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ขึ้นแล้วก็ลองสไลด์ลงมาดีกว่านะถ้าจะมันน่าดูเลย <laughs> ว่าแต่จะถึงเมื่อไหร่ล่ะเนี่ยกว่าจะเดินขึ้นเนี่ยโอ้ยตายแล้วแค่นี้ก็เมื่อยแล้วนะเนี่ยโอ้เราขึ้นมาถึงจนได้นะเนี่ย เอาเฮ้ยนี่ฮาร์รี่แฟนฉันหรือเปล่าเนี่ย ใช่ฉันเป็นฮาร์รี่แต่ว่าฉันไม่ใช่ฮาร์รี่แฟนเธอเอาเฮ้ยคนละตัวเหรอเนี่ยโอ้โหนึกว่าคนเดียวกันหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยโอ้โหเราขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โหไม่ได้จอมวายร้ายอย่างฉันเนี่ยจะกลัวความสูงไม่ได้ว่าแต่มาเล่นยังไงล่ะเนี่ยฮะโอ้ยรู้สึกว่าจะมีสกีให้เราลื่นลงไปเหรอเนี่ยอาเจยอาเจยโอ้โหเจ๋งมากๆเลยไหนดูสกีสิโอ้โหเป็นบล็อกนี่นะเอาเฮ้ยไม่ทันทันไหมเนี่ยไม่ทันโอ้โหเอาอันใหม่ก็ได้โอ้โหตายแล้วอาเชิบอาเชิบลงไปโอเคลงไปแล้วโอ้ลงไปเลยโอ้โห ว้าวว้าวว้าวโอ้โห โอ้ยสูงสูงสูงโจ๊กเกอร์กลัว โอ้ตายแล้วกระเด็นมาตรงนี้เลยโอ้โห เจ้าบล็อกทำลายโจ๊กเกอร์ฉันได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหเจ็บชะมัดเลยร่วงลงมาไม่ทันตั้งตัวเลยว่าแต่ทำไมมันไวจังเลยเนี่ยร่วงลงมา <laughs> สนุกดีเหมือนกันละเนี่ยเดี๋ยวลองไปสไลด์ลงใหม่ดีกว่านะ <laughs> โอ้โหสูงน่าดูเลยโอเคเดี๋ยวรออีกรอบดีกว่า <laughs> ว่าแต่แฮร์รี่ควินแฟนฉันเนี่ยหายไปไหนล่ะฮะคนดูเห็นหรือเปล่าว่าแฮร์รี่ควินแฟนฉันหายไปไหนเนี่ยไม่เจอเลยอ่ะเดี๋ยวหาแฟนใหม่เลย โอเคค่ะวันนี้นะคะนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้นิวก็ได้มากลายเป็นโจ๊กเกอร์เบบี้นะคะแล้วก็มีแฟนเป็นฮาร์ลีควินเบบี้นั่นเองโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้นิวโจ๊กเกอร์เบบี้ต้องลาไปก่อนนะคะพบกับพี่นิวได้ใหม่ใน map หน้านะคะจะเป็น map อะไรก็ต้องคอยติดตามกันดูด้วยนะคะขอขอบคุณที่มารับชมนะคะรักน้องๆทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ให้พี่นิวด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้พี่นิวนะคะวันนี้พี่นิวกับโจ๊กเกอร์เบบี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายนะคะโย้ บ๊ายบายทุกคนโจ๊กเกอร์ขอไปเล่นสไลเดอร์ก่อนแล้วกันนะ ว่าแต่ว่าไม่อยากเล่นแล้วไอ้บ๊อกอะอยากสไลด์ลงไปเองเลยได้ไหมเนี่ยขอสไลด์ลงไปเองแล้วกันนะอาจารย์โอ้สไลด์ลงไปเองโอ้โหมันเหลือเกินมันสุดๆเลยโว้ ว่าแต่แฮร์รี่ควินแฟนฉันหายไปไหนเนี่ยใครเห็นก็ช่วยบอกฉันด้วยนะไม่เจอเลย